ในวาระครบรอบ 137 ปี วันเกิดด้วยรูปกายเนื้อ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ทางคณะสงฆ์ธุดงคสถานร้อยเอ็ด พร้อมด้วยตัวแทนสาธุชน ได้พร้อมใจกันจัดพิธีกตัญญูบูชาพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ณ ห้องปฏิบัติธรรมธุดงคสถานร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งก่อนที่จะทำพิธีสักการะบูชาพระเดชพระคุณหลวงปู่ ก็ได้ประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรมให้กายใจใสสะอาดบริสุทธิ์ หยุดนิ่งตรึกระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ ไว้ที่ศูนย์กลางกายภายในเพื่อเชื่อมสายบุญกับท่านค่ะ ก่อนที่คณะสงฆ์และสาธุชนจะได้น้อมนำพวงมาลัย ของหอม บูชาสักการะด้านหน้าองค์รูปเหมือนหลวงปู่ และพร้อมกันนี้ค่ะยังได้ร่วมกันปิดทองรูปเหมือนหลวงปู่ และปวารณารับผ้าไตรบริวารกฐิน ประจำปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ โดยคณะเจ้าภาพผู้มีบุญนะคะ ก็ได้รับผ้าไตรกฐิน เพื่อนำกลับไปอธิษฐานจิตที่บ้านค่ะ และให้บุคคลที่เราเคารพรักได้นำไปอธิษฐานจิตด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จให้ติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติ เนื่องในวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ด้วยใจที่ปลื้มปิติในบุญที่ทุกท่านได้สั่งสมบุญใหญ่นี้กันทุกท่านเลยค่ะ ค่ะ ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะ กับคณะกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ที่ธุดงคสถานร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะคะ สาธุค่ะ